สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้พี่จะพามาดู replay นะครับ เกมที่พี่ไป duel ในเกม Yu-gi-oh Master Duel นะฮะ เป็น turn ที่เล่นแบบโคตรจะตึงมากๆเลยนะครับ เล่นไป 14 turn 10 นาทีได้นะครับ มาดู replay แต่เล่นจริงนี้น่าจะประมาณ 20 นาทีได้นะครับ เป็นการ duel ที่แบบโคตรจะตึงโคตรจะนานนะครับ มาดูกันครับ ผมใช้ deck Galaxy Eye นะครับ ซึ่งเล่นเป็นที่สุดตอนนี้เขาเป็นมือใหม่นะฮะ น่าจะเจอกับ deck Branded นะ ผมก็ยังไม่ค่อยจะรู้จัก deck เท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้ลง rank มา เห็นเขากำลังจะ up rank เราคนดี เราเลยไม่ยอมแพ้ ในมือผมก็ออกจะ brick นิด ๆ เหมือนกันนะฮะเพื่อขึ้น 8 ดาว 2 ตัวเลย ส่งโปรตอนวิงลงไปนะฮะ Exit เป็นโปรตอนเรสดากอนนะเพื่อจะที่จะเรียก Galaxy Eye โปรตอนดากอนลงไป มาส่งโปรตอนออบิทัลลงไปเพื่อที่จะ search การ์ดแต่โดนเบรกไว้โดยน้องแอสอุลละนะแอดบัสซัมโดน negate ไป ใน turn แรกเขาไม่ได้ลงมอนเนี่ยเขาจะรอจังหวะนี้ฮะรอให้เราประกาศ battle เขาก็พาเราลงสุสานไปอีกหนึ่งตัว หมอบการ์ด Imperm ไว้หนึ่งใบนะครับ Albino Dragon ใช้ Heavy Storm ฮะทำลายการ์ด spell ผม Imperm เราลงสุสานไปแล้วเรียบร้อยฟิวชั่นออกมาเป็น Albino the Branded Dragon นะฮะเนี่ยเป็น deck Branded นั่นเอง ไม่รู้ผมรู้จัก deck นี้หรือเปล่า พูดชื่อ deck ถูกหรือเปล่าต้องขออภัยด้วยครับ พี่มือใหม่จริงๆฮะมาแล้วมังกรเต็มเลย เรียก special monster มา fusion monster มาจนผมแทบจะถอดใจ ตัวแต่ละตัวมา ตอนนี้เหมือนจะถอดใจแล้ว แต่เขาจะ up rank เราต้องสู้ให้เต็มที่เราจะไม่กดยอมฮะ คนดีอย่างเรา พอเห็นเพื่อนจะ rank up เราต้องสู้เต็มที่ เขายิงฟิวชั่นไม่หยุด เรียกมังกรออกมาเรื่อยๆ โถแล้วแต่เรามี jumper ฮะหยุดเขาได้ครับเขาคิดว่าเขาจะชนะแล้ว เขาก็ยังเรียก monster ออกมาไม่หยุดฮะ ยังไม่จบครับ turn เราแต่เขาเอาไปเล่นฮะ มันยังไม่จบฮะ เขายัง search การ์ดจากในสุสานขึ้นมาได้เรื่อยๆ เราใช้ Galaxy Shoulder ไป เรียกการ์ด Galaxy Summoner ขึ้นมา ใช้ Galaxy Summoner เรียกการ์ด Galaxy Eye Proton ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวฮะ Exit เป็นช้างมานอน พอรู้อยู่แล้วว่าตานี้ดิ้นรนไม่ได้ละ ใช้พี่ช้างช้างช้างของเรานั่นเอง <laughs> หมอบไปก่อนแล้วมันก็ทำให้คู่ต่อสู้ใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ฮะ นี่ <coughs> เรียบร้อย ไอเบรดดากอนใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ เขาจะฟิวชั่น ใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ฮะ เขาจะฟิวชั่นแต่เขาก็ฟิวชั่นได้ เป็น Albino Dragon มังกรขาวออกมาแต่ก็ต้อง โดนช้างทำให้ตั้งรับไว้ฮะ เขาก็พยายามจะสเปรย์มันออกมา จบ turn ไป ถือว่าตึงของผมนะฮะเพราะผมอยู่ rank Plat เป็นมือใหม่นะฮะ ไม่รู้ว่า rank Master หรือ rank สูงๆกว่านี้เขาเล่นกันยังไงนะ อันนี้เป็น rank Plat tier 3ครับ อาจจะไม่ตึงเท่า rank Master แต่ก็ตึงของผมแล้วล่ะ14 turn เล่นไปได้ จริงๆในสถานการณ์จริงเนี่ยต้องคิดพักหนึ่งฮะว่าจะลงการ์ด Exist ขึ้นมาเป็น number 90อ้าวเราก็ลืมว่าเราเอาช้างนอนไว้ Exist เอาลิงก์ขึ้นมาอันนี้ลิงก์ไม่ใช่ Exist ลิงก์ Galaxy Eye เขาก็ยังใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ ตึงจริงตึงจริง เราก็เรียก โปรตอนจัมเบอร์ไว้อีกตัวหนึ่ง เผื่อสถานการณ์เราสู้ไม่ได้เราสู้สุดใจขาดดิ้น เพราะเห็นเพื่อน rank จะ up ฮะ คนดีจริงๆเรา ก็จบ turn เลยฮะไม่เล่น ปาแม็กซี่ไปหนึ่งใบ เรา search Galaxy 100 ขึ้นมาครับใช้ number 90 search ขึ้นมา เราพยายามจะใช้ Imper ฮะแต่โดนหยุดไว้ครับ Blessing Branded King ฮะ เราใช้ Galaxy 100 ลงไปเลย ส่ง Jumper ลงไป เพื่อที่จะ search การ์ดขึ้นมาหนึ่งใบ search Galaxy Train ขึ้นมา เขาก็ยังสเปรย์ใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ครับ เราตีไปหนึ่งใบ เราพยายามจะตีหนึ่งใบแต่เขาก็แบนเราไปครับ เราก็จะพลิกสถานการณ์ตอนนี้แหละ โดยการ Exist เขายังใช้เอฟเฟกต์ไม่ได้ Exist สุดขึ้นมาฮะ ช็อตเด็ดในตานี้ เรายังมีความพยายามในการที่จะ สู้เขาอยู่ฮะเพราะเขาจะ rank up คนดีจริงๆสุด ใช้เอฟเฟกต์ไป ปัดเป่าไว้ให้หมดฮะ เกลี้ยงฮะ อัพตะโกทำงานเพื่อจะเรียก Galaxy Eye Proton ออกมา Galaxy Eye Proton ออกมานะครับ แต่เขาก็ใช้เอฟเฟกต์ ตอนนี้ผมจะ เหมือนจะถอดใจไปเพราะโดนยิงการ์ดไปทั้งหมดเลยนะครับ3ใบเกลี้ยง ตอนนี้เหมือนแบบ เอาละว่ากูแพ้แน่เลย ยังครับมันยังไม่จบ พอ synchro ขึ้นมา1ใบ แรงโจมตี 2,500 แต่เราเหลือ life point 8,000 เต็มเลยยัง ตีเราได้แล้ว1ที 2,500 จบ turn ดีที่เรายังมี Galaxy Train นะ draw การ์ดได้ Proton Wing ขึ้นมา ลงไป เอาลงไปแค่ล่อเป้าครับเราก็ใช้ Galaxy Train เพื่อจะเรียก เวล82ตัวเพื่อมา Exist Number 62 Galaxy Eye ครับแล้วก็ Exist เป็น Neo เป็นนีโอ แต่เราลืมไปว่าเราไม่มีโปรตอนเราไม่มีกาแล็กซี่ไอโปรตอนแล้วเราก็เลยเพิ่มพลังไม่ได้ ก็ยังไม่จบฮะตอนแรกนึกว่าจะจบยังไม่จบ turn ของเขาครับ ก็ยังฟิวชั่นได้ครับ เรียกว่าตัว3,300เลย เอาแล้วกูโดนอะไรแน่เลย โดนตีไปหนึ่งที ก็จบ turn ฮะหมอบการ์ดไป3ใบ การ์ดเวทเต็มมือนี่เอง ผมไม่รอช้าครับผม Exceed เลยครับผมไม่ตีฮะ เรียก Full Armor มายิงเลย คนดีจริงๆ ยิงเลยตอนแรกนึกว่าจะจบแล้วยังไม่จบฮะ เขาก็ยังสเปรย์มอนออกมาได้อีกเราก็ไปที่ไซเฟอร์เลย ยิงต่อเลยฮะ ไซเฟอร์เบดดากอน ยิงไปเลย แต่ปาแม็กซีไปก่อนเผื่อเขาสเปรย์ เผื่อเขาจะสเปรย์มอนมาได้อีกเราก็ได้ search การ์ดออกมาได้อีก battle จบแล้ว โหโคตรตึงแบบตึงมากๆอะแบบ สถานการณ์ตอนเล่นตอนนั้นนี่โคตรเครียดแบบมาเล่นกันได้ยังไงผมว่าน่าจะประมาณ20นาทีครับ คือเกมเดียวปิดคอมนอนเลยผม สุดจัดไหมล่ะโคตรสุดอะ โคตรสุดใน rank Plat ของผมนะครับโคตรสุดของผมเลยเพราะผมเป็นมือใหม่นะเพิ่งจะฝึกเล่นได้ไม่ถึงเดือนเลยครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับ